โอ้ยเบื่อแล้ว PB ประเทศไทยมาเล่น PB อินโดบ้างดีกว่าไม่ได้เล่นนานเลยครับผมเนี่ยดูเอาเลยว่าเนี่ยไม่ใช่ PB เซิร์ฟไทยนะครับแม่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมากใหม่นะครับเนื่องจากว่าจำ ไอ ดี ตอนที่เล่นเซิร์ฟอินโดไม่ได้เลยโอ้โหไม่ได้เล่นนานแค่ไหนก็ไม่รู้อะแต่จำไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวดูคลังเขาหน่อยแล้วกันนะครับ มาเล่นเซิร์ฟอินโดทั้งทีก็ดูคลังเขาหน่อยแล้วกัน นะครับ ไม่ได้เล่นนานมาก ไม่ได้เล่นนานแค่ไหนไม่รู้ว่าถึงก็จำ ไอ ดี ไม่ได้เลยอะ อ่ะ ปืนบางปืน ไม่หรอก ส่วนใหญ่ปืนเนี่ย คือตอนเนี้ยผมรู้สึกได้เลยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ย กับเซิร์ฟเขาเนี่ย เราก็มีปืนอะไรที่แบบ ไทยมีอินโดก็มีอินโดมีไทยก็มีส่วนมากนะครับส่วนมากแต่คาเก้าแปดเวอร์ชันนี้ เซิร์ฟไทยยังไม่เคยเห็นเลยนะครับไม่รู้ว่ามีหรือยังนะ เออไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยมีหรือยังนะครับแต่ว่า เซิร์ฟเขามีแล้วนะโหผมจำ ไอ ดี ไม่ได้เลยน่าเสียดายมากเลย จำ ไอ ดี ที่แบบว่าตัวเองเคยเล่นไว้ไม่ได้เลยนะเออเคยเติมไว้ไม่รู้ว่า cash มันยังค้างเหลือในตัวหรือเปล่า เสียดายมากนะครับในเมื่อเราเป็นมือใหม่ เอ็ม พี เจ็ด ก็ต้องมานะครับผม ผมไม่รู้นะว่าเวลาสมัครใหม่เพื่อนๆเนี่ยเลือกปืนอะไรมาเล่นกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยต้อง เอ็ม พี เจ็ด เท่านั้นครับ เอ็ม พี เจ็ด เท่านั้นนี่อ่ะเนี่ยแหละจัดไปครับ เอ็ม พี เจ็ด ของเรานะครับ เอ็ม พี เจ็ด บ้านเขามันไม่ถาวรนะครับอ่ามันไม่ถาวร มันใช้เป็นจำนวนครั้งละหนึ่งอืม เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ว่ะเล่นเลย <laughs> เฮลิคอปเตอร์ครับ เนี่ยแหละโหมดเฮลิคอปเตอร์ที่คุณเคย ไปเลยไปเลยจุ้ยทางไหนเฮ้ยเราอยู่ฝั่งไหนเนี่ย เราอยู่ฝั่งอุ้ย headshot you know นี่ <laughs> เฮ้ยมาบ้านเขา headshot you know จะดีเหรอ headshot จุกรูดีกว่าวะ เดี๋ยวเขางงเอ้ย อ๋อ อ๋อโดนเลยโดนข้างเลยอยากรู้มากเลยว่าเซิร์ฟเวอร์มือใหม่เซิร์ฟไทยเรานี่มัน มันมีไหมเนี่ยแบบเล่นแบบแบบเนี้ยเนี่ยสร้างห้องโหมดเฮลิคอปเตอร์เล่นเนี่ยมันมีไหมเนี่ย อ่ายิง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 ครับเอา อี พี หน่อยเอา อี พี หน่อย โอ้ได้ไปสอง win แล้วอ่ะ โอ้มาเล่นแป๊บเดียวเองจะไปแล้วอ่ะ <laughs> มาเล่นแป๊บเดียวเองจะไปแล้วอ่ะครับคนดูผมจะไปแล้วอ่ะ เฮ้ยอย่ายิงสวนมาเลยเฮ้ยว่าไล่ยิงดีกว่าว่ะเห็นแล้วมั่นไส้ว่ะอืม ทีเด็ดโหมดนี้มันต้องเก็บ อาร์ พี จี ครับ ไป อาร์ พี จี ลูกพ่อ ไปเลย อาร์ พี จี เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเอาทำไมยิงไม่โดนอ่ะ มันไกลไปเหรอ <laughs> โอ้โหแป๊บเดียวเองอ่ะคนดูดูดิ เห็นนั่นไหม ไอ้ช็อต จุกรู นี่ยิงโดนแล้วรอบเนี้ยเอาสิ รอบนี้ยิงโดนแล้ว เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว อ๋อ มาครับเพื่อบรรยากาศ ที่เราเคยเล่นในช่วงสมัยร้านเกมหัวเกรียน ใครยิงวะ ชิบหายเราลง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 เฮ้ยลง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 ไงวะลงไงวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออได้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  อะไรอะไรอะไร เฮ้ยตัวกระพริบตัวกระพริบโอ้อะไรอ่ะคนดู โอ้เนี่ยแหละ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ไหมคนดู <laughs> นี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้เข้าใจป่ะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระสุนปืนเอ้ย ไม่ไหวละลงไปลุยเองแม่งเลยว่ะไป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  มันต้องขึ้นไปควบมันต้องขึ้นไปควบ มันต้องขึ้นไปไปไป นี่ เอ้ย ช่วยด้วยเพื่อน มีใครอยู่ไหมโอ้โหตรงนี้มากันเรื่อยเลยเห็นไหมพอลงมานี่กูได้บวก นี่คือข้อดีของโหมดนี้นะครับ เวลาที่โอ้ยเวลาไหนไม่รู้อะแต่กูโดนยิงหัวแตก กูยังไม่ทันทำอะไรเลย ข้อดีของโหมดอันนี้เนี่ยเฮ้ย เอาขอเข้ามาตรงนี้เหรอ อืม วงกลมๆสีแดงๆเนี่ยเวลาที่ศัตรูยิงเฮลิคอปเตอร์เราเนี่ยแม่งจะเห็นไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ แม่งจะเห็นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองตัวเลยเนี่ย ยิงนี่ยิงเหรอยิงเหรอฮะฮะ เอ้ยตาย โอ้โห ระเบิดไม่โดนหรอวะโดนครับแต่นิดเดียวเอง โอ้มาอยู่อะไรตรงนี้สามคนแล้วเนี่ยอะ จะยิงโดนไหมล่ะเนี่ยอะ มันก็น่าจะโดนบ้างแหละแต่มันไกลเกินแมวแมวแมวโอ้โหไม่อยากเล่นมันเฮลิคอปเตอร์เลย เดี๋ยวขับเองได้ปะเนี่ยมีคนขับครับ โอ้โหมันยิงยังไงวะน่ะสามตัวสามหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ยิงแม่นจัดเกินไปหัวก็ลงมาตรงข้ามอ่ะอุ้ยหัวรัวเลยเอ้ยเอ้ยวัวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันมันโหดไปอ่ะมันโหดไป ไม่ใช่หรอกมันมันโหดไป วัวไม่ใช่แล้วว่ะ <laughs> ยังไม่โดนเลยนี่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  นี่ กูอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยอ๋อกูอยู่ฝั่ง กูอยู่ฝั่งแดงนี่หว่า <laughs> เมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ฝั่งน้ำเงินต้องมาทางนี้ ผมก็หลอนไปหมดแล้ว มา มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยหลับหลับหลับอุ้ยอุ้ยหน้าสะเทือนหน้าสะเทือนใครได้ยิงยิงให้ผมหน่อยเร็ว เออนั่นแหละ เฮ้ยอย่าลงจอดเลยอย่าเอาลงแม่งเลยละกันนะ เพื่อนข้างหน้า โอ้โหกูจะเก็บ นี่ นี่หลับไป โอ้โห เอ็ม สองร้อยครับจากไหนเอ่ย นี่เอาดิ นี่เอาดิไป นี่เอานี่ไป มาครับคว้า อาร์ พี จี มาแล้ว เฮ้ยเอาว่า เอาว่า เอาว่านี่คือเกือบเกือบตายว่ะ <laughs> หมาสองตัวเลย <laughs> มาเลยเข้าไปครับตรงนี้เพื่อความปลอดภัยครับ เคลียร์เคลียร์จะได้เคลียร์ นี่จัดให้ เดี๋ยวผมหมั่นไส้มานานแล้วเฮ้ยรู้ดีรู้ดีจริงๆเลยนี่รู้ดีจริงๆเลย รู้ได้ไงว่าข้าคนนี้มาข้างหลังหูเจ้าดีขนาดนั้นเลยอย่างนั้นแหมตัวที่ผมฟันไปนี่โอ้โหผมบอกเลยท่านผู้ชมมั่งส่วนมากมั่งยิงแต่หู นี่ไง กูทักปั๊บยิงกูแตกปุ๊บเลย แบะโอ้ เออแกคงจะโหดจริงๆแหละนะ ข้าก็ไม่ได้อยากจะอะไรกับเจ้าหรอกนะ อืม แต่มันก็โหดเกินพูดถึงอ่ะมันก็โหดไป นี่เอาระเบิดไปอืมโหดนะใช่ไหม นี่เอาไปอืมอ๋ออ๋อเดี๋ยว โอ้ยเรื่อยเลยมาเรื่อยเลยเอาละครับผมตอนนี้ฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงินนะครับที่จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับผม โอ้โหโอ้โหแม่งยิงกูเลยเรียบร้อยจบเกมนะครับวินเลยนะครับเฮ้ยเนี่ยฝั่งแดงเสียเปรียบเนี่ยฝั่งแดงมันโดนปิดช่องเนี่ยเออเอ้า มาเล่นหมดแล้วเสาโอ้ได้เป็นตัวใหญ่เฉยเลย โอ้ได้เป็น ตัวใหญ่เฉยเลยอยู่นี่เพื่อน อื ด่วนได้เป็นตัวใหญ่แล้วมันรู้สึกแบบ เหงาอ่ะ เหงาเหงาตรงไหนรู้ไหมเหงาตรงที่ เออนั่นแหละดีมาก เหงาตรงที่ผมก็ต้องแบบอยู่แค่ตรงนี้มันเข้าไปแบบเหมือนตัวเล็กไม่ได้อะดูไอ้ตัวเล็กมันวิ่งไปดิ ไอ้ตัวเล็กจัดการมันดิโอ้โหหลับต่อหน้าต่อตาเลย ได้เป็นตัวใหญ่แป๊บเดียวเอง อย่าบอกนะไอ้ชี้ <laughs> เฮ้ยคนดูโอ้โหได้เป็นคนเลย โอ้แล้ว มันเล่นกันน้อยอ่ะมันสองสองเลยอะนะ อ่ะก็เล่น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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่ได้เล่นนาน นี่แน่ ไม่ได้เล่นนานหนูตัวใหญ่ ไอ้ raptor นี่น่ากลัวมากเลยเนี่ย อืมโดนปรับไปเยอะนะครับ raptor แต่ก่อน raptor นี่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ โอ้ตัวใหญ่มาวิ่งไม่ได้เจอตัวใหญ่นาน น่ากลัวเหมือนกันนะทำให้เล่นไป เดี๋ยวผมจะทำการเนียน ทำการเนียนไม่ อย่าเข้ามา นี่ไอตัวนี้มันบางครับ มันบางมาก <laughs> ต้องยิงตรงตามันนะมันถึงจะแบบว่า มันถึงจะโดนแบบ มันถึงจะแบบว่ามึนมันจะมัวไปแป๊บหนึ่งอะครับเหมือนที่ผมโดน เมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวผมจะลองยิงตาให้ดูคนดูอ่ะเดี๋ยว เห็นปะเฮ้ยเฮ้ยมันอุ้ยได้เหรอลืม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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน slow มัน slow มัน slow คำรามทำไม ไม่น่ารักนะแค่ คนมันน้อยมันไม่หนุกกันตรงนี้หรอกนะผมว่า เฮ้ยผมเกรียนเกินเกรียนเกินนะ ไอ้นี่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ได้กินไม่ได้กิน ไดโนเสาร์ก็ต้องแพ้ปืนแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> เออนี่มันสงครามระหว่างไดโนเสาร์กับมนุษย์อุ้ยคนเข้ามาแล้วครับแต่อยู่ฝั่งเราอะ กว่าเกมจะจบกูว่าใช้เวลาไปนานเหมือนกันนั่นเนี่ย ไดโนเสาร์เขาไม่รู้หรอก เฮ้ย อุ้ยเกือบตาย เกือบตายนะครับ <laughs> เห็นเหรอ มายิงตาเฮ้ย เดี๋ยวนะไดโนเสาร์แม่งยิงผมวะ อืม โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไม่เห็นหรอกน่าเธอ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนนี่ยิงตรงตาครับเหมือนเดิม กูจะกูอยากจะเหลาไดโนเสาร์จริงๆเลยว่ะ แป๊บนึงกูเหลาแม่งเลยนะมาดิ มาดิมาดิมาดิกลัวเหรอกลัววะกลัวเหรออืมกูฟันแม่งเลยเนี่ยไดโนเสาร์ เออดูดิครับโอ้โหตั้งแต่วิ่งมายังไม่เคยตายนะครับผมบอกไปก่อนเฮ้ยหางเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเห็นอีกโอ้จบเลยคำรามทำไมเนี้ยโอ้โหเห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ เฮ้ยยังไม่อยากตายเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  เอาดิเอามาดิอยากฟันไดโนเสาร์แล้ววะอยากฟันไดโนเสาร์อยากฟันเจ็บมันหน้าเจ็บมันหน้านี่นี่หลับไปหลับไป ยิงตาก่อนยิงตายิงตา เฮ้ยผมไม่กล้านั่นเลยอ่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจตรงนี้ไม่ได้สนใจตรงนี้ ไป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 สถิติของเราครับอย่าให้เสียครับอย่าให้เสียตัวนี้อย่าเพิ่งเกิดโอ้ เฮ้ยกูจะฆ่าตัวตายทำไมวันนี้ <laughs> โอ้โหมันเสียตรง ฆ่าตัวตายนั่นแหละคือไอ้ที่ผมปาระเบิดผมมีเหตุผลนะเว้ยคนดูคือฟังผมนะคือที่ผมปาระเบิดเนี่ยผมกะแบบเฮ้ยเดี๋ยวถ้าไดโนเสาร์มันเข้ามาหาเราเนี่ยอย่างน้อยระเบิดมันก็น่าจะฆ่าไดโนเสาร์ได้หรือมันก็ทำความเสียหายกับไดโนเสาร์ตัวที่มันจะมาแดกกูได้ แต่ที่ไหนได้แม่งไม่เกิดไงมันยังไม่มาไงและไอตัวเนี้ยมันคำรามมันก็สโลว์ผมก็โดนระเบิดตัวเองตายจบโอเคก็แค่นี้แล้วกันนะครับกลายเป็นว่าคลิปนี้มาเล่นโหมดเก่าๆซะงั้นน่ะ <laughs> เออก็เป็นประสบการณ์ดีๆกับการเล่น PB เซิร์ฟอินโดนะครับผมซึ่งเซิร์ฟไทยตอนนี้หาเล่นแบบนี้ได้ยากมากเลยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเซิร์ฟเวอร์มือใหม่มีเล่นแบบนี้หรือเปล่านะครับอืม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองเนาะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm